ที่ลานรักแคมป์ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี วันนี้มานอนเปลที่ ชะอมนะฮะ ที่ลานรักแคมป์ณบริเวณลานรักแคมป์เนี่ย ที่เรากางเต็นท์มันมีหลายโซน หลายลานมาก สิบกว่าลานหรือยี่สิบลานไม่แน่ใจแต่เยอะมาก อันนี้เป็น น้ำตกนะฮะ แล้วก็เป็นฝายน้ำล้น นั่นเป็นสะพานข้ามนะฮะ เราก็มาดู และบริเวณที่เรากางเปลคือที่นี่ นะฮะ วันนี้เรามานอนเป็นวันที่สองนะฮะกำลังจะกลับวันนี้แล้ว อันนี้คือเปลของเรา อากาศเช้านี้ก็เย็นสบายๆนะฮะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส พี่ซันแกยังนอนอยู่ยังไม่ตื่น เรามานอนทั้งหมดสามคนนะฮะ สามเปลนะฮะ เมื่อวานตอนกลางวันก็ฝนตกนะฮะ สังเกตได้จากพื้นกาวชีตนะฮะ จะมีน้ำขังอยู่เล็กน้อย แต่ผมว่ามันก็ตกหนักพอสมควร แต่เราไม่อยู่เราไปเดินเที่ยวที่ น้ำตกเจ็ดคด กลับมาถึงก็เห็นว่าที่เปลเนี่ย ที่เราดักน้ำฝนไว้มันเปียก แต่ตอนนี้แห้งเพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนไม่ตก นะฮะ ตื่นแล้วครับ นี่ที่นอนของเรา มีเพื่อนร่วม นอนเต็นท์เพิ่มมาอีกหนึ่งหลังนะฮะ เห็นได้ข่าวว่าเขาจะมีการจัดงาน ที่นี่ โดยที่เขาใช้เต็นท์ยี่ห้อนี้จะมารวมตัวกันในวันวันที่สิบสองคือวันพรุ่งนี้ นี่เขามาก่อน เขาก็เลยมากาง อันนี้บริเวณโดยรอบของลาน สิบสี่มั้ง ไม่แน่ใจว่าลานสิบสี่หรือเปล่า อันนั้นด้านนั้น ให้ดูนะฮะ มันมีสะพาน สะพานเดินข้าม ไปฝั่งถนน เออแต่แปลกตรงที่ว่าน้ำบริเวณแถวชะอมเนี่ยทำไมสีมันออกเขียวๆแบบนี้ ไม่รู้มีสารอะไร น้ำเขียวๆเงี้ยกับทุกที่ที่เราผ่านไปที่มีน้ำตก ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะครับ ตอนเช้าอากาศก็ดีครับ นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งของน้ำตกนะฮะ และนี่คือสะพานเมื่อกี้นะครับ ซึ่งเรากางเปลอยู่ข้างๆสะพานนี้ ด้านฝั่งนู้น ที่หลังเต็นท์นี้ไปอ่ะเป็นเปลที่เรานอนกัน
ที่นี่ใกล้ๆกับที่เรากางเปลนะฮะ จะมีน้ำเรียกว่าเป็นน้ำ น้ำเป็นคลองน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ แต่จะผมจะให้ดูใกล้ๆว่า อ่าเนี่ย นะฮะเป็นน้ำนะฮะ จะมีฝายน้ำล้นอยู่ตรงสะพานนะฮะ ด้านไกลๆนู้นจะเป็นสะพานนะฮะ แล้วฝายน้ำล้นจะลงมาเรื่อยๆมาตามตำแหน่งนี้นะฮะ ที่นี่ลานเขาเยอะมาก มีหลายที่มาก สิบกว่า สิบกว่าโซน สิบกว่าแหล่งนะฮะ อันนี้ก็มีคนมานั่งกางเปลนะฮะ เอ้ยกางเต็นท์ วันนี้เป็นวัน พฤหัสนะฮะ ที่เท่าไหร่ วันที่สิบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ เป็นวันธรรมดานะฮะ เป็นวันพฤหัส คนก็ไม่มากเท่าไหร่ ดีผมชอบแบบนี้ฮะ เงียบดี นี่คือน้ำที่ผมบอกนะครับ แล้วเราก็มากางเต็นท์กัน กางเปกันฮะที่นี่ ทั้งหมดมาด้วยกันสามคน นะครับ พวกเรานี้เขาเรียกว่าใช้ tarp ของ Flysheet ไทยนะฮะ ส่งเสริม อุดหนุนคนไทย เนี่ยคนแรกนะครับ พี่ซันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า พี่ซันอายุเท่าไหร่ครับ
หกห้าครับ
โอ้โห แก่ว่ะ ผมพาผู้ใหญ่มาหนึ่งท่านนะครับ อายุ หกสิบห้า นะ ท่านยังแข็งแรงอยู่เลย ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับ แล้วเวลาทุกของดีนะ ช่างภาพมีอะไรอุปกรณ์ทุกอย่างแกซัดมาเกลี้ยง เอ้ย ทับมาหมด ไม่ใช่ซัดมาเกลี้ยง นะฮะ เป็นไงฮะ
ต้องใช้
หนักมากไหมฮะ
มันต้องใช้ครับ
เวลาขับมอเตอร์ไซค์หนักไหมฮะ
ก็หนักอยู่ครับ แต่รับได้ รับได้
รับได้ เพราะอะไร
อืม
เพราะว่ามันจำเป็น
จำเป็นต้องใช้
เอามีรถยนต์ทำไมไม่ขับ ทำไมไม่ขับมอเตอร์ไซค์
เออ สะดวกกว่า
อ๋อเหรอครับ
เข้าพื้นที่อะไรสะดวก
อ๋อครับ เวลาเขาขับมอเตอร์ไซค์เขาจะเวลาไปถ่ายรูปงานวิ่งเขาก็ต้องเข้าจุดเนาะ มันสะดวกกว่า อันนั้นมาดูดีว่าว่าเขากลาง โอ้โห ดูเฮียกู โอ้โหเว้ย ลกมากเลยครับ มีทั้งเสื้อนะฮะ อันนี้เปลนะฮะ เปลของลำปางนะฮะ พวกเรานะฮะ เปลลำปางทั้งหมดทั้งสามพนอเลยฮะ มา นี่นี่ให้ดู เดี๋ยวผมจะทำให้วายขึ้นจะได้เห็นได้ชัดแป๊บหนึ่ง มือใหม่หัดถ่าย <laughs> โอเค อันนี้วายแล้วนะครับ <laughs> เรามาดูเรามาดู เปลำปางนะฮะ ค่อยๆไล่ดูนะฮะ นี่คือของพี่ซัน เปลำปาง แล้วทาร์ปของฝ่ายชีไทย ดีครับนอนดีครับ อันนี้นอนดีแล้วกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เปนอนดีมากแล้วก็ทับกันฝนแบบสุดๆเลย ตกเจอฝนตกหนักมาหลายที่แล้ว เราฝ่าฟันกันมาเยอะแล้วทั้งใต้ทั้งเหนือทั้งอีสานเอ้ยอีสานยังไม่เจอ แต่ทั้งใต้และเหนือเนี่ยผมฟันมาแล้ว ไปอยู่สุโขทัยเจอตกหนักมาก อันนี้ของผมครับ นะไฟชิดไทยเหมือนกันนะฮะทับแล้วก็เป็นเปลำปาง นะเปลำปาง แต่ผมจะต่างจากคนอื่นเขาหน่อย ผมมีเปลูกอยู่ข้างใต้นี่เห็นไหมฮะมีเปลูก เปลูกมีไว้ทำอะไรครับ เอาไว้วางของเก็บของ อะไรที่ไม่ได้ใช้ ในเปที่เราจะนอนเราก็จะมาไว้ที่นี่นะฮะขนมบ้างร่มบ้างอะไรเงี้ยไฟบ้างพัดลมบ้างเพราะผมมีหลายตัวพัดลม ผมบ้าพัดลม นะฮะแล้วก็ อันนี้คือเปลำปางนะฮะ ก็มีเครื่องนอนมีหมอนก็โทษนะฮะนอนเปลเนี่ยจะเลิกไปนอนเต็นท์เลยเพราะอะไรเพราะอากาศมันจะเย็นแล้วมันหนาว ยิ่งอากาศตอนนี้หน้าฝนนะครับ คุณนอนเปลแล้วคุณจะหนาวเลยเพราะว่าต้องใช้ถุงนอนนะฮะสังเกตผมจะมีถุงนอนอยู่ด้วย นี่คือถุงนอน ต้องห่มถุงนอนนะครับพัดลมมีไว้เปิดตอนก่อนเข้านอนประมาณสักห้าหรือสิบนาทีเพื่อให้ร่างกายปรับอุณหภูมิได้แล้วเราก็ปิดพัดลมนอน ดีมากเลยครับนอนเปลจะไม่ร้อนนะครับอ่ามาดูคนนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อน้องแนะนำหน่อยครับ
เอ่อผมชื่อเบนซ์ครับ
เอ่อคุณทำอะไรอยู่ตอนนี้
กำลังเก็บของครับเดี๋ยวเราจะไป
ไม่ใช่อาชีพคุณทำอะไร
อ๋อเป็นช่างภาพเหมือนกันครับ
สายอะไรครับ
อ่าสายสปอร์ตครับสายกีฬาครับผม
อ๋อเอาทุกอย่างที่เป็นกีฬา
เป็นกีฬาทุกอย่างครับผม
ใครจ้างไปไหนไป
ไปหมดเลยครับ
อ่าแล้วคุณเพจชื่ออะไร
เพจชื่อโบโต้ครับ B B H O T O ครับโบโต้ครับ
อะไรนะ แปลว่าอะไรอะโบโต้
ครับ อ๋อมันชื่อจาก photo แล้วก็เติมตัว B ชื่อผมข้างหน้าเข้าไปครับ
อ๋อเหรอโอ้โหแม่งมีมีเขาเรียกอะไรมีนัยยะของมัน
มีนัยยะมีนัยยะนิดนึงครับ
อ่านี่นะน้องเขาก็มามอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับนี่เขาก็มีรถยนต์แต่ไม่ขับครับขับมอเตอร์ไซค์
ขับมอเตอร์ไซค์ครับ
เออ
สนุกกว่าครับ
หนูอายุเท่าไหร่ลูก
<laughs> อายุอายุไม่หนูแล้วครับสามสิบหกแล้วครับสามสิบหกแล้ว
อ๋อสามสิบหกนี่เป็นพ่อ คนนี้เป็นพ่อส่วนคนนี้เป็นลูก โอ้โหเขาไม่ได้พ่อลูกกันนะครับ
ไม่ใช่ว่า
วัยแตกต่างนะเป็นอาชีพเดียวกันอ่าอ่าแล้วนี่ทำอะไรอยู่ครับเก็บของเหรอฮะ
เก็บของครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันครับ
ออกไปเที่ยวน้ำตกเอามาดูนี่เขาก็นอนเปลำปางเหมือนกันฮะโลโก้เปลำปางก็จะเป็นอย่างนี้ โฆษณาให้เขาหน่อยเพราะมันนอนดีจริง มือใหม่หัดหัดถ่ายเว้ย เออโธ
เออ
่
มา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 โดนน้ำครั้งแรก มาโดนน้ำครั้งแรก
อันนี้เขาเพิ่งซื้อ tarp ไม่ไม่ใช่หรอกเขาก็ซื้อมาพร้อมกับ
ซื้อมานานแล้ว
ซื้อมานานแล้วแต่เขาไม่มีโอกาสได้นอนเขานอนเปลครั้งนี้เป็นครั้งที่
สอง
ครั้งแรกนอนเมื่อ กี่เดือน
หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนมาแล้วเพราะเขาผ่าตัดหัวเข่านะฮะเด็กเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่นะฮะต้องเข่าเสื่อมก่อนนะครับ
เขาเริ่ม
อ่านี่ฮะเปลเขาฮะเอ้ยไม่ใช่นี่เปลและ tarp เขา
เรียนเรียนแบบคนที่มาคบด้วย
อ่า tarp เขาก็จะเป็น tarp อะไรนะ tarp ของไฟชิดไทยเหมือนกันพวกเราทั้งสามคนเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันหมด tarp ไฟชิดไทยเปลำปาง <laughs> เขาเรียกว่าไม่ไปไหนครับเพราะว่าหัวหน้าทีมเล่นอะไร ลูกทีมก็เล่นอย่างนั้น ไม่ยอมที่จะ อะไรนะ ไปทางอื่น โอ้โหมีไม้แขวนเสื้อด้วยคนนี้โอ้โหไฮโซอ่ะ
ของของเขาดีของเขาดี
อ่านี่แหละ
เขาดี
นี่คือบริเวณที่เรากางเปนะฮะที่เราทำไมเราเลือกตรงนี้ข้อที่หนึ่งต้นไม้ใหญ่นะฮะเราชอบต้นไม้ใหญ่ เวลาเราผูกเปเราสึกมั่นคงดีแล้วดูดีสงสารต้นไม้ต้นนี้มากเลยครับหนึ่งต้นเล่นไปสามเปเลยครับนี่อุ๊ยสะดุด หนึ่งต้นนะฮะเราผูกกันสามสามเปเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ
ศูนย์กลาง
สามหลังเลยฮะ ผูกต้นนี้แล้วต้นอื่นก็ทะแยงกันไปทางนู้น ส่วนของผมก็ทะแยงมาทางนี้ อ่า แล้วส่วนพี่สันก็ อ้าวไม่ใช่ดีสองเปเองอันนี้พี่สันแค่ผูกไอ้นี้ไม่ใช่เหรอ
อืม
ผูกแค่ไอ้ตัวเชือกดึงทับ
ครับ
สรุปแค่สองเปนะฮะอีกเปหนึ่งพี่สันก็ผูกกับอีกสองต้นนู้นกับต้นนี้ ประมาณนี้แหละครับแล้วเดี๋ยวผมจะ
แต่หันหันหน้าออก
ไปหาข้าวกินกันละแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายต่อ โอเค